ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนชั้นอนุบาลสามทับสองกับคุณ Kru tuk ค่ะ
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ แปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และในวันนี้นะคะ เรามาเรียนในหน่วยการเรียนใหม่ที่มีชื่อว่าหน่วยดอกไม้ค่ะ ค่ะ และสำหรับเนื้อหาของสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนทั้งหมด ห้า เรื่องนะคะลูก แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนนั้นคุณ Kru tuk มีเพลง ชื่อว่าเพลงปลูกดอกไม้ให้เด็กฟังนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังแล้วก็เต้นประกอบเพลงได้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
แดดสาดส่องยามเช้า เราอยู่ในวงล้อม อากาศสดชื่นกลิ่นหอม อบอวลด้วยกลิ่นดอกไม้ มีความสุขเหลือเกิน พวกเราได้ปลูกดอกไม้ สีสันดูมากมาย เลิศตาดอกไม้สวยงาม วันจันทร์ปลูกดอกไม้ให้เป็นทุ่งทานตะวัน รอบบ้านเราปลูกดอกไม้ไม่รู้โรย วันอังคารผ่านไปวันพุธสายหยุดแบ่งบานท้ายครัวมองดูชื่นใจน่าดูชม พฤหัสแจ่มใสดอกไม้ต่างๆนานาทำให้วันศุกร์เบิกบานร้องเพลงให้ดอกไม้ ดอกมีกลีบเริ่มบานวันเสาร์สนุกสนาน วันอาทิตย์สุขแสนสำราญนั่งชมดอกไม้ เรามาปลูกดอกไม้ให้มีแต่ความสวยงาม เมื่อดอกไม้เริ่มบาน ได้ส่งกลิ่นหอมชื่นใจ มีความสุขเหลือเกิน พวกเราได้ปลูกดอกไม้ สีสันดูมากมาย เลิศตาดอกไม้สวยงาม วันจันทร์ปลูกดอกไม้ให้เป็นทุ่งทานตะวัน รอบบ้านเราปลูกดอกไม้ไม่รู้โรย วันอังคารผ่านไปวันพุธสายหยุดแบ่งบานท้ายครัวมองดูชื่นใจน่าดูชม พฤหัสแจ่มใสดอกไม้ต่างๆนานาทำให้วันศุกร์เบิกบานร้องเพลงให้ดอกไม้ ดอกมีกลีบเริ่มบานวันเสาร์สนุกสนาน วันอาทิตย์สุขแสนสำราญน นั่งชมดอกไม้
ค่ะสำหรับเพลงปลูกดอกไม้ก็ได้จบไปแล้วนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ในเนื้อเพลงเขาได้กล่าวถึงชื่อของดอกไม้หลายๆชนิดเลยใช่ไหมคะลูก เด็กๆพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามคุณ Kru tuk ไปได้เลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มเรียนเรื่องที่หนึ่งกันเลยนะคะลูก เรื่องดอกไม้มีชื่ออย่างไรบ้าง ดอกไม้แต่ละชนิดมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าดอกไม้มีชื่ออะไรกันบ้างนะคะ มาดูภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพแรกคือดอกอะไรคะลูก ภาพนี้นะคะมีชื่อว่าดอกกุหลาบค่ะ ดอกกุหลาบจะมีสีหลายสีเลยนะคะ อย่างเช่นสีแดง สีชมพู สีขาวนะคะ ต่อไปค่ะ ดอกที่สองคือ ดอกทานตะวันนะคะ ดอกทานตะวันจะมีสีอะไรคะลูก สีเหลืองนะคะ ต่อไปค่ะ ดอกที่สามเราเรียกว่า ดอกดาวเรืองค่ะ ดอกดาวเรืองก็จะมีสีเหลืองเหมือนกับดอกทานตะวันเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ดอกที่สี่คือดอกบัว ดอกบัวนะคะ ก็จะมีสีชมพูนะคะ ต่อไปค่ะ ดอกเข็ม ดอกเข็มสีอะไรคะลูก สีแดงนะคะอ่ะภาพต่อไปค่ะ ดอกกล้วยไม้นะคะ ดอกกล้วยไม้ก็จะมีหลายสีนะคะ จะมีสีม่วง สีขาวนะคะ และดอกสุดท้ายก็คือดอกมะลินะคะลูก ดอกมะลิจะมีสีขาวนะคะ นอกจากที่คุณ Kru tuk ยกตัวอย่างมานะคะ ยังมีชื่อของดอกไม้อีกหลายชนิดเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องที่สองกันเลยนะคะ เรื่องที่สองนะคะ เรื่องดอกไม้มีประโยชน์อย่างไร ดอกไม้มีประโยชน์มากมาย เช่น มอบเป็นของขวัญในงานวันเกิด หรืองานมงคลต่างๆค่ะ และเรายังนำดอกไม้มาจัดแจกันเพื่อให้เกิดความสวยงามนะคะ นำดอกไม้มาไหว้พระ ไหว้ผู้ใหญ่ เยี่ยมผู้ป่วย และตกแต่งสถานที่ต่างๆ เพื่อให้เกิดความสวยงามค่ะ เรื่องที่สามค่ะ เรื่องดอกไม้มีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร ดอกไม้แต่ละชนิดจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับชนิดและสายพันธุ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างระหว่างดอกกุหลาบและดอกทานตะวันกันนะคะ อ่ะเด็กๆสังเกตดูนะคะลูก ดอกกุหลาบกับทานตะวันแตกต่างกันตรงไหนคะ ค่ะ ดอกกุหลาบนะคะ จะมีลักษณะดอกเล็ก และดอกทานตะวันจะมีลักษณะดอกใหญ่นะคะ และทั้งสองดอกนี้ก็มีสีไม่เหมือนกันด้วยค่ะ นี่คือความแตกต่างของดอกกุหลาบและก็ดอกทานตะวันค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูดอกทานตะวันกับดอกดาวเรืองนะคะ ว่ามีความแตกต่างกันตรงไหนคะลูก ค่ะ ดอกทานตะวันจะมีลักษณะดอกใหญ่นะคะ และดอกดาวเรืองจะมีลักษณะดอกเล็กนะคะ นี่คือความแตกต่างนะคะ แต่สองดอกนี้มีสิ่งที่เหมือนกันก็คืออะไรคะลูก ก็คือสีนะคะ ดอกทานตะวันสีเหลือง และดอกดาวเรืองก็สีเหลืองเหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูดอกกล้วยไม้นะคะ ดอกกล้วยไม้มีสีม่วงและสีขาวนะคะ เป็นดอกไม้ที่มีชื่อเรียกเหมือนกัน แต่สีเป็นยังไงลูก สีแตกต่างกันนะคะ นี่คือความแตกต่างนะคะ เป็นดอกไม้ชนิดเดียวกัน แต่มีความแตกต่างที่สีค่ะ ค่ะ ต่อไปเรื่องที่สี่นะคะ เรื่องดอกไม้ประจำชาติในประเทศสมาชิกอาเซียน ดอกไม้ประจำชาติคือดอกชนิดใดนะคะ สมาชิกอาเซียนของเรามีกี่ประเทศคะลูก มีทั้งหมดสิบประเทศนะคะ อ่ะ มาดูค่ะ ดอกที่หนึ่งค่ะ มีชื่อเรียกว่า ดอกราชพฤกษ์ค่ะ ดอกราชพฤกษ์นะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศไทยของเรานะคะ ต่อไปค่ะ ดอกที่สองนะคะ มีชื่อเรียกว่า ดอกกล้วยไม้ค่ะ ดอกกล้วยไม้นะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศสิงคโปร์ค่ะ ต่อไปดอกที่สามนะคะ ดอกบัวค่ะ ดอกบัวเป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศเวียดนามนะคะ ต่อไปดอกที่สี่ค่ะ มีชื่อเรียกว่า ดอกจำปาลาว เป็นดอกไม้ประจำชาติประเทศลาวค่ะ ต่อไปดอกที่ห้านะคะ มีชื่อเรียกว่า ดอกชบาแดงค่ะ เป็นดอกไม้ประจำชาติประเทศมาเลเซียค่ะ ต่อไปดอกที่หกนะคะ ดอกซานชวา เป็นดอกไม้ประจำชาติประเทศบรูไนดารุสลามค่ะ ต่อไปดอกที่เจ็ดค่ะ ดอกกล้วยไม้ราตรี เป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียค่ะ ต่อไปดอกที่แปดนะคะ มีชื่อเรียกว่า ดอกลำดวนค่ะ เป็นดอกไม้ประจำชาติประเทศกัมพูชาค่ะ ต่อไปดอกที่เก้านะคะ ดอกพุดแก้วค่ะ เป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ และดอกสุดท้ายดอกที่สิบนะคะ มีชื่อเรียกว่า ดอกประดู่ค่ะ เป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศเมียนมาหรือประเทศพม่าค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือดอกไม้ประจำชาติในประเทศสมาชิกอาเซียนทั้งหมด สิบ ประเทศค่ะ ต่อไปเรื่องที่ห้านะคะลูก เรื่องการดูแลรักษาดอกไม้ค่ะ ดอกไม้มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ดังนั้นเราจะต้องดูแลรักษาดอกไม้นะคะ โดยการรดน้ำใส่ปุ๋ย และไม่เด็ดหรือทำลายดอกไม้ค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของหน่วยการเรียนนี้นะคะ และในวันศุกร์เราจะกลับมาสรุปเนื้อหาอีกครั้งในใบงานสื่อสารบ้านกับโรงเรียนค่ะ และสำหรับคลิปต่อไปเราจะไปทำการบ้านวิชาพัฒนาภาษาไทยค่ะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือขึ้นมาได้เลยค่ะ